เรื่องนี้นั้นก็เป็นประสบการณ์ของโฟร์แมนคนหนึ่งที่อยู่ในบริษัทรับเหมาขนาดเล็กชื่อว่าคุณยอด เขานั้นเป็นเด็กที่จบมาใหม่ๆแล้วก็ได้เข้ามาทำงานเลย บริษัทที่ยอดนั้นทำงานอยู่ก็จะเป็นซับคอยสร้างแคมป์คนงานอีกทีหนึ่ง หน้าที่ของยอดก็คือดูแลสร้างที่พักให้กับคนงานตามจุดต่างๆและก็ยังมีหน้าที่หลักอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ คอยควบคุมดูแลอุปกรณ์ก่อสร้างและก็อุปกรณ์การสร้างแคมป์ ที่อยู่สำนักงานใหญ่ด้านหลังนั้นก็จะเป็นที่จัดเก็บอุปกรณ์ก่อสร้างพวกเหล็กสังกะสีไม้อัดเหล็กกล่อง ด้านหลังก็จะเป็นบ้านของคนงานประมาณ10หลัง ไว้สำหรับเวลาที่คนงานนั้นเปลี่ยนที่ทำงานก็จะให้มาพักที่นี่กันก่อนสัก 2-3 วัน แล้วก็ย้ายไปตามไซต์งานต่างๆยอดเล่าให้ฟังว่าตอนกลางคืนก็จะมีรปภ.มาคอยตรวจอุปกรณ์ก่อสร้างว่ามีใครเอาอะไรออกจากพื้นที่ไปหรือเปล่า หรือว่ามีใครมาเบิกของไปหรือไม่ วันนั้นรปภ.ก็เข้าไปประมาณช่วงดึกๆหน่อย เขาเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้เหตุการณ์มันก็ปกติดีแต่หลังจากนั้นประมาณ1อาทิตย์ เวลาเดินตรวจตอนดึกๆมักจะเห็นเป็นเงาคนนั่งอยู่ตรงบริเวณที่เก็บอุปกรณ์ก่อสร้าง พอเดินเข้าไปใกล้ๆ เงานั้นก็จะหายไปคนที่ได้ฟังเรื่องที่รปภ.เล่าก็บอกกันว่าที่นี่มันเป็นบ้านพักคนงานอาจจะมีคนงานมานั่งเล่นโทรศัพท์ก็เป็นไปได้ วันหนึ่งยอดก็ได้รับงานที่หัวหน้านั้นมอบหมายให้ บอกว่าเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ คุณต้องไปสร้างแคมป์ให้กับลูกค้าประมาณ40หลัง ให้คุณนั้นไปเตรียมที่พักและก็อุปกรณ์ให้พร้อมซึ่งยอดก็ดูแล้วว่าจะต้องนำของทั้งหมดในโกดังนั้นมาใช้ แล้วก็ต้องไปเอาชิ้นส่วนแบบว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากไซต์งานอื่นๆมาด้วย เพื่อรีบเอามาสร้างแคมป์ มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งจากผู้ว่าจ้างก็คือ ห้ามทำห้องน้ำที่เป็นลักษณะบ่อเกลอะลงใต้ดิน คือไม่ต้องการให้มีการถ่ายสิ่งปฏิกูลลงในพื้นที่ ต้องหาห้องน้ำสำเร็จรูปมาใช้ แล้วก็ให้รถดูดซ่วมมาดูดไป ยอดได้เกณฑ์คนงานไปประมาณ6คนเพื่อที่จะทำงานในช่วงแรก โดยเป็นการเดินทางไปกลับทุกวันแต่หลังๆคนงานบอกว่าพวกเขานั้นเหนื่อยกับการเดินทางไปกลับ ยอดก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวพอเราสร้างแคมป์ได้ประมาณครึ่งหนึ่งก็นอนกันที่นั่นเลย แต่ปัญหาต่อมาก็คือไม่มีห้องน้ำใช้ คนงานก็เลยไปหาอุปกรณ์ที่เหลือมาแล้วก็แอบสร้างห้องน้ำกัน สร้างอยู่ติดกับห้องพักของยอดลักษณะห้องพักกั้นสังกะสีธรรมดาต่อกันเป็น2ชั้น อยู่มาสักพักมีคนงานผู้หญิงนั้นมาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เธอนั้นไปเข้าห้องน้ำเห็นเหมือนกับมีคนนั้นมาแอบมองดู เป็นดวงตามองลอดเข้ามา ยอดก็คิดว่าหรือจะเป็นพวกคนงานแคมป์อื่นมาแอบดูหรือเปล่า จะเป็นพวกทำมองพวกโรคจิต ยอดก็เลยไปถามคนที่แคมป์อื่นปรากฏว่าพอลูกค้ารู้เรื่องก็โดนด่า บอกว่าแอบมาสร้างห้องน้ำในแคมป์ได้ยังไง เพราะว่าเป็นเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้แล้ว แล้วเรื่องราวนี้มันก็ผ่านพ้นไป พอเริ่มทำงานได้ประมาณ1 เดือน แคมป์ก็ได้สร้างห้องน้ำสำเร็จรูป ยอดกับทีมงานก็ได้ทำการรื้อห้องน้ำบริเวณนั้นออก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่งานค่อนข้างเร่งมากๆทางยอดก็เลยตัดสินใจว่าต้องสร้างแคมป์เพิ่ม เนื่องจากห้องยอดนั้นอยู่ริมสุดเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องนั้นทำการสร้างแคมป์ต่อจากห้องของเขาออกไปอีก มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่ยอดนั้นกำลังนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงลมตีสังกะสีดังปึ้งปังปึ้งปัง เขาก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาด้วยอาการแบบว่าสลึมสลือ แล้วก็ได้มองลอดออกไปตรงช่องที่เป็นรูรอยต่อของแผ่นสังกะสี เขาถึงกับสะดุ้งเพราะว่าเขาเห็นดวงตาของใครคนหนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ด้วย ด้วยความที่ยอดนั้นรู้ว่าภายในบริเวณนี้มีแต่คนงาน ก็เลยเอามือตีไปที่สังกะสีดังปังแล้วก็ลุกเดินออกไปดูแต่กลับไม่เห็นใครเลย ซึ่งตรงนั้นก็เป็นโครงของแคมป์ที่ยังสร้างไม่เสร็จตอนเช้าเขาก็เลยมาบ่นกับคนงานว่า เมื่อคืนใครมาแอบดูผมนอนละเนี่ยอย่าให้รู้นะว่าใครจะเอาไม้ลูกชิ้นนั้นจิ้มตาให้บอดไปเลย ยอดพูดไปพร้อมกับขู่คนงานไปด้วย หลังจากนั้นมาประมาณ 2-3 วันแคมป์ด้านข้างที่ต่อจากห้องของยอดนั้นก็ได้สร้างเสร็จ คืนนั้นเวลาสักประมาณ 5 ทุ่มเกือบจะเที่ยงคืนอยู่แล้ว ยอดก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้อง เขามองไปที่รูสังกะสีตรงจุดเดิมเขาก็เห็นเป็นดวงตาของคนที่มองลอดเข้ามาอีกแล้วด้วยความที่ว่ายอดนั้นเคยพูดกับคนงานไปแล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนงานมาแกล้งมาเล่นอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยตะโกนออกไปว่าเฮ้ยใครวะนั่น แต่ปรากฏว่าดวงตานั้นก็ยังจ้องมองมาที่ยอดอยู่อย่างนั้น แต่ที่แปลกอย่างหนึ่งคือดวงตานั้นมันไม่กระพริบเลย ยอดเลยตัดสินใจลุกพรวดออกมาจากห้องแล้วก็เดินตรงไปที่ห้องข้างๆจากนั้นเปิดประตูเข้าไปแต่ปรากฏว่าไม่มีใครด้วยความเพลียและก็ความง่วงเขาก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปพูดกับคนงานอีกที แล้วก็ได้กลับเข้าไปนอน พอยอดนอนได้สักพักหนึ่งจู่ๆก็ได้ยินเสียงสังกะสีดังปึ้งปังปึ้งปังแบบว่าดังถี่มากๆตามมาด้วยเสียงของผู้หญิงที่ดังมาจากห้องข้างๆที่ยอดนั้นเพิ่งเดินเข้าไปดู เสียงแบบอึกอักอึกอักยังไงก็ไม่รู้ มันคล้ายๆกับเสียงคนที่กำลังจะขาดใจตาย ยอดสะดุ้งตื่นลุกขึ้นมาด้วยความที่ตกใจมองดูนาฬิกาก็ยังได้ยินเสียงของคนงานนั่งคุยนั่งกินเหล้ากันอยู่ด้านนอกแคมป์ ใจหนึ่งก็อยากจะวิ่งออกไปข้างนอกแต่อีกใจหนึ่งก็กลัว เสี้ยววินาทีนั้นเขาก็มองกลับไปที่รูแผ่นสังกะสีนั้นอีกครั้งเขาแทบช็อก เมื่อได้เห็นเป็นปลายเท้าของคนนั้นห้อยลงมา ลอยอยู่จากพื้นก็ประมาณคืบหนึ่ง ยอดเห็นแบบนั้นก็ตกใจ รีบวิ่งไปเปิดประตูห้องทันที ก็ปรากฏว่าเห็นเป็นคนกำลังผูกคอตายอยู่จริงๆร่างนั้นกำลังดิ้นทุรนทุรายอยู่เขาก็เลยตะโกนเรียกให้คนงานเข้ามาช่วย ใครก็ได้มาช่วยทีมีคนผูกคอตาย แล้วยอดก็เข้าไปกอดขาเพื่อดันตัวคนที่ผูกคอตายขึ้นสักพักคนงานก็ได้วิ่งเข้ามาดู แต่แทนที่คนงานนั้นจะวิ่งเข้ามาช่วย ทุกคนกลับยืนอึ้งอยู่ที่หน้าประตูแล้วก็กวักมือเรียกยอดบอกว่าหัวหน้าออกมาหัวหน้าออกมา ออกอะไรคนกำลังจะผูกคอตายมาช่วยกันหน่อยเร็ว แล้วยอดก็เงยหน้ากลับขึ้นไปมอง กลับกลายเป็นว่าตัวของเขานั้นกำลังยืนกอดอากาศที่ว่างเปล่าอยู่วินาทีนั้นเขายืนอึ้งตัวแข็งช็อกทำอะไรไม่ถูก รู้ว่าตัวเองนั้นเจอเข้าให้แล้ว คนงานก็เลยรีบช่วยดึงตัวยอดนั้นออกมา ซึ่งพวกคนงานก็ตกใจเหมือนกัน บอกว่าหัวหน้าทำอะไรไปยืนกอดอากาศอะไรอยู่แบบนั้น หลังจากนั้นทุกคนก็มานั่งคุยกันลูกน้องก็เล่าเรื่องให้ยอดฟังว่ามันเคยมีเหตุการณ์ผัวเมียคนงานฆ่ากัน และก็ผูกคอตายในแคมป์เมื่อปลายปีก่อน และปรากฏว่าอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการสร้างแคมป์ในครั้งนี้นั้นดันเป็นอุปกรณ์ที่รื้อมาจากแคมป์นั้นด้วย ซึ่งเฒ่าแก่ได้เก็บรวมๆกันไว้ที่โกดัง อาจจะเป็นไปได้ว่าไม้อัดแผ่นสังกะสีที่นำมาต่อห้องข้างๆของยอดนั้นอาจจะเป็นห้องที่ผูกคอตายก็เป็นไปได้ ตัวยอดเองก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเพราะว่าเขานั้นเป็นพนักงานใหม่ พอนึกย้อนกลับไปถึงที่รปภ.นั้นเคยเล่าว่า มักจะเห็นเงาของคนนั้นมานั่งอยู่ที่กองวัสดุก็ทำให้เขานั้นถึงกับขนหัวลุกคือหลอนไปอีกนาน และเรื่องนี้มันก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ